สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็มาพบมาเจอกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็น ใบตรวจนะครับ น่าจะเป็นฉบับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ในคลิป นี้ที่จะให้ FC ได้ ทำการ รับชมกันเนาะ ก็บอก FC ไว้หลายคลิปแล้วนะครับว่าแอดได้ตัดรถนะครับ ในการเอามารีวิวให้ FC เพราะว่า แอด ใบตรวจขึ้นราคานะครับ และแอดก็กำลังซื้อไม่มีนะครับ แล้วก็ ประกอบด้วย FC การเข้าชมน้อยนะครับแอดก็เลยตัดนะครับ ตัดออกไป 5 นะครับ แต่อยู่ในชุด 14 อาจารย์ดัง 3 นะครับ 3 ฉบับ ดังนั้นนะครับคลิปนี้ นะครับเป็นฉบับที่ 9 สุดท้ายท้ายสุดของการรีวิวใบตรวจในงวดนี้นะครับ ให้ FC รับชมกัน และก็จะทำเป็น 11 อาจารย์ดังนะครับ ที่ on air ไม่ได้ 2 ฉบับนะครับ แล้วก็ อันนี้ on air ไปแล้ว8นะครับ ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 9 สุดท้ายท้ายสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำ11 อาจารย์ดังให้ FC รับชมกัน ฉบับนี้สุดท้ายท้ายสุดคือฐานเศรษฐีนะครับ FC หลายท่านคงจะเฝ้ารอคอยกันอยู่นะครับ เป็นฉบับสุดท้าย นะครับ ในงวดนี้เลย ที่จะออกวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็บอกกล่าว FC ไว้ว่า ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าแอดเลยเคยบอกไว้หลายคลิปแล้วแหละ ก่อนหน้านี้นะครับ ให้ FC ได้ ก็เรียกอะไร ปรับแนวคิดใหม่เนาะ ยังมี FC ยังมา ขออยู่นะครับ FC คงจะไม่ได้ชม เขาเรียกอะไรไม่ได้ชมตลอดทั้งคลิป บางทีอาจจะชมท้ายคลิปอะไรเงี้ยเพราะแอดพูดต้นคลิปกลางคลิปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ส่วนมากจะพูดต้นคลิปแบบนี้แหละนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปยาวๆแอดจะพูดเกริ่นก่อนนะครับ แล้วก็บอกกล่าวบอกข่าวกันต้นคลิปนี่แหละนะครับถ้า FC เปิดชมสัก 4-5 นาทีนะครับ ก่อนที่แอดจะทำคลิปยาวไปเนี่ย FC ก็จะได้นะครับข้อมูลสาระแล้วก็ ข่าวที่แอดได้อัปเดตให้ FC อย่าง ล่าสุดทุกฉบับอย่างละเอียดนะครับ ประมาณนี้บอกกล่าว FC เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาเข้ามาชมด้านในกันเนาะ ซึ่ง FC ได้ชมฉบับนี้เนื้อเน้นๆอีกเช่นเคยนะครับ ผ่านการคัดกรองมาแล้วว่าที่เหลือ9ฉบับที่ on air ได้เนี่ย FC อยู่ในความนิยมพอสมควรนะครับก็เลยแอดก็เลยตัดเหลือ9ฉบับนะครับ ทีนี้ ก็มารีวิวให้ FC เนี่ย แอดก็ อย่างที่บอกไปนะครับก็เสนอแนวทางให้ FC ช่วยเหลือแต่ว่า FC ก็ไม่ได้ช่วยและแอดก็เลยต้องตัดหนังสือ บางฉบับออกไปนะครับแต่ว่าแอดก็ฝากแนวทางไว้ไม่ใช่ฝากแนวทางดิ ฝากช่องทางไว้ให้ FC เผื่อ FC ท่านใดโชคดีหรือ ว่าอยากสนับสนุนแอดเดี๋ยวมีช่องทางในการเกริ่นข้อความย้ำเตือนให้ FC ได้รับชมกันเช่น FC จะได้เห็นณตอนนี้เลยนะครับอันนี้คือกฎกติกาแล้วก็พร้อมด้วย หมายเลขบัญชีของแอดนะครับแต่ FC อยากจะช่วยเหลือแต่มาบอกคำเตือนก่อน นะครับคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อนหลังให้ FC เพื่อการเดินหน้าจะได้รู้อาจารย์ให้เข้าอาจารย์ไม่เข้านะครับเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ไปด้านหลังนิดหนึ่ง นี่ครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้นะครับแล้วก็กลับมาด้านหน้านะครับทีนี้ก็จะซูมให้เฉพาะ ที่ FC อยากจะ support แอด ก็จะซูมให้เห็นกันชัดๆอันนี้คือนะครับเป็นช่องทางสนับสนุน นะครับแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับบัญชีไทยพาณิชย์นะครับธนาคารไทยพาณิชย์ 3532321394 ประหยัดอิ่มผ่องตามนี้ FC นะครับสนใจก็ ท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุนแอดก็แคปหน้าจอไว้นะครับก็เป็นช่องทางที่ FC จะช่วยเหลือแอดได้มีช่องทางเดียวนี่แหละนะครับเพราะว่าแอด ยังไม่มีรายได้เลยแม้แต่บาทเดียวจากช่องนะครับเพราะว่าแอดยืนยันตัวตนขั้นที่2ไม่ได้ เหตุผลคือไม่ได้รับรหัสพิน6หลักที่ทาง Google AdSense ส่งไปให้แอดนะครับ เพราะว่าส่งไปแอดไม่มีบ้าน ที่อยู่ ในระบุในบัตรนะครับประชาชนทีนี้เขาก็เลยตีกลับนะครับ ตีกลับแล้วก็กว่า Google จะส่งข้อมูล ทางเมลมาก็เป็นเดือนแอดก็ทิ้งไปเป็นเดือนสรุป2เดือนกว่ากว่าจะติดต่อทาง ไปรษณีย์แถวบ้านนะครับ แอดก็เลย เขาหาไม่เจอแอดก็เลยไม่ได้เอารหัสพิน6หลักมายืนยันตัวตนขั้นที่2ก็เลยนะครับ โดนถอนโฆษณาออกจากช่องแอดหมดเลยทุกวันนี้แอดทำฟรีๆนะครับไม่ได้อะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับประมาณนี้แล้วกันบอกกล่าว FC เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตรวจทานกันก่อน ถอยไปเนาะ อันนี้อันเก่านี่ อันเก่าแล้วแอดก็ จะขออนุญาต FC เขียนตรวจทานก่อนนะครับ ออกนะครับ6 9 6 แล้วก็ 6 1 นะครับ และแอดก็จะเขียนตามด้วย ปากกาสีจะได้เห็นชัดๆนะครับ 6 9 6 แล้วก็ 6 1อย่างนี้เห็นชัดปุ๊บก็มาตรวจนะครับ เห็นไหมครับ เทพบัญชาที่แอดเอาไปทำ14อาจารย์ดังก่อนนะครับวันนี้จะเหลือแค่เจ้า9อาจารย์ดังนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเข้าที่เลข6แอดชอบทั้ง6ทั้ง8ใน FC ก็เข้าที่6ไปนะครับ เข้าที่6ไป ถือว่า2ตัวเองนะครับเข้าดีมากๆนะครับเทพบัญชานะครับ เข้าที่เลข6ไป ทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ5ตัวในวงเนี่ย แอดหมาย2กับ6ก็มา6นะครับ มา6แล้วก็มา1 1ไม่ได้หมาย แล้วก็มา9 FC อะไรจะ perfect นะครับ เข้าทั้งบนและล่างดีขนาดนี้ FC คิดดูนะครับใน5ตัว อันนี้คือหมายถึงว่า ประมาณว่าเป็นตัวหลักนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีย้ายตำแหน่งตัวเดิม แต่เขาก็มาทุกงวดเนี่ยแอดยังแปลกใจนะครับว่าทำไม เป็นคล้ายๆเป็นตัวยืนตัวหลักก็ว่าได้นะครับแต่เข้าทุกงวด นะครับเข้าทุกงวด แอดก็เลยยังงงแปลก แต่จริงนะครับ นะครับโอ้งวดที่แล้วไม่เข้า งวดที่แล้วออก78 77ไม่มานะครับแต่งวดนี้ชดเชยให้ FC แต่งวดก่อนมานะครับงวดก่อน58 46ก็เข้า5กับ6งวดนู้น65 63ก็เข้า6แล้ว5นะครับ งวดนู้น52 50ก็เข้า52นะครับ งวดนู้น24 26ก็เข้า26นะครับ งวดนู้น4691ก็เข้า91แล้วเข้า6งวดนู้นอีกนะครับ392 06 92แล้วก็เข้า6งวดนู้นของนู้นอีกครับ352 20 52เนี่ยนะครับอยู่ใน5ตัวเนี่ยแอดก็ยังงงแล้วก็มาได้นะครับแต่งวดที่ผ่านมาที่ออก97877หลุดทั้งหมดแล้วงวดนี้มาชดเชยให้ทั้งเข้าทั้งล่างและบน FC น่าสนใจนะครับน่าสนใจทีเดียว เนาะ แล้วก็มาดูเอาทีเดียวจบหน้าเลยนะ FC เดี๋ยวจะดูเล่มใหม่6นะครับอันนี้ไม่มีเลยที่ว่า ออกนะครับก็หลุดไป นะครับ8ก็หลุดนะครับ สรุปไม่มี96แล้วก็ไม่มี61 FC เข้าเฉพาะตัวเด่นแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับเอาของใหม่มาแล้ว FC วันนี้ออกวันเสาร์นะ FC ออกวันเสาร์ นะครับ ที่1พฤศจิกายนนะครับก็ แล้วก็ยอ68นะครับ ออกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ออกอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาแต้มปากกาสีหน่อย จะได้เห็นชัด นะครับ1พฤศจิกายน68นะครับ นี่ จะได้เห็นชัด เทพบัญชาเดี๋ยวแอดซูมให้ดูหน่อยนึง เอามาดู5ตัวก่อนเขาแม่นจริงๆนะครับแม่นจริงๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยแต่แอด ชอบนะครับ เดี๋ยวตั้งสติก่อนชอบ5นะครับ ตั้งสติก่อนนะ FC ชอบ5ชอบ2แล้วก็ชอบ6 3ตัวกันนี่ ที่ชอบนะครับ2 5 6โดยเฉพาะ5 2 6 5 5 6นี่ครับ6 2 2 6อ้าว3ตัวนี่แหละเวียนอยู่ตรงเนี้ย FC 6 5 5 6 6 2 2 6 2 5 5 2นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเทพบัญชา2กับ5นะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำ11อาจารย์ดัง นะครับ2กับ5ชอบทั้ง2ตัวอีกเหมือนเดิมนะครับแต่แอดเลือก5แล้วกัน เลือก5นะครับ2ก็ชอบจะเลือก5แล้วกัน5ก็จะมีนะครับ5 6เอา5 6นะครับ5 8 8 5แค่นี้ นะครับ ส่วน2ถ้าเลือกก็จะเป็น2 6 2 8นะ FC ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ของใหม่ อ้าวมาดู ด้าน ล่างกัน อันนี้เป็นของ มานะเมฆแล้วก็โน้มดาวนะครับ มาดูของเก่าก่อนที่จะไปของใหม่นะครับ นี่ออก696นะครับ6 9 6 6 1ทีนี้ก็มาเขียนปากกาสี6 9 6 6 1นะครับ อาจจะเห็นชัดอยู่ ตรวจทานนะครับมาเนื้อเมฆ โน้มดาวเข้าไหม0245แอดมาร์ก2กับ5ไม่มาทั้งหมดเลยนะครับ8ก็ไม่มี นะครับโน้มดาว3 6 7แอดมาร์ก6กับ7เข้า6ครับ เข้า6ไป ยังดีที่เข้า1ตัวนะครับ6ส่วนชุดไม่ต้องไปหวังนะครับ7ก็ไม่มานะครับ เข้าตัวเดียวเอาของใหม่ครับ โน้มดาเอ้ยมาเนื้อเมฆก่อนมาเนื้อเมฆให้3กับ7นะครับ ตัว4ตัวก็3 6 7 8ถ้าให้เลือกนะครับ เลือก7 FC เลือก6เลือก7นะครับ8ก็ชอบเอาเลือก8อีกตัวหนึ่ง6 7 8นะครับ ส่วน2ตัว เอาไม่เลือกแล้วกันเอาไว้งี้นะครับ โน้มดาวนะครับ1 4 9ไม่ชอบสักตัวเลย FC นะครับ ไม่ชอบสักตัวเลยนะครับ ไม่รู้จะเลือกยังไง เอาไม่เลือกนะครับ FC เลือกเองก็แล้วกันแอดไม่เลือก เดือนหนึ่งก็เอา FC ชอบก็จัดไปด้านไหนครับ ด้านในเลย ด้านในเลยจอมโหดแล้วก็เลขมือทองนะครับเอาของเก่าก่อนมาดูของเก่าก่อนนะครับ ออก696นะครับ696แล้วก็61ตามนี้ปากกาสีก็หมดอีกแล้วเอามาดูครับ หลุดนะครับ0ไม่มา5ไม่มีนะครับ หลุดหมดเลย หมดใหม่ครับ จอมโหดให้7นะครับ7สวยอยู่นะครับ7สวยอยู่ครับ7สวยอยู่72 75นี่สวยหมดเลยนะ FC สวยหมดเลย1เอามือทอง FC ชอบจัดไปนะครับ เอามาดูมังกรเพชรมังกรเพชรหมดก่อนมังกรเพชร3กับ7หลุดนะครับหลุดวันนี้มังกรเพชรเนี่ย0กับ4 0กับ4แอดมาร์ค0เลย ชอบ0แล้วก็0ชอบบนนะครับส่วน03 09แล้วแต่ FC ชอบก็จัดนะครับอ้าวต่อครับ อาจารย์มิตรแท้อาจารย์มิตรแท้แม่นนะครับแต่งวดนี้เข้าไหม696เข้านี่เห็นไหม FC อาจารย์มิตรแท้นี่แม่นนะครับไม่แม่นธรรมดาด้วยเข้าทุกงวดนะครับ นี่เข้า6996นี่เข้าอีกแล้ว FC งวดก่อนนู้นก็เข้านะครับ งวดก่อนนู้นเข้างวดนี้ก็เข้าอีกนะครับอาจารย์มิตรแท้แม่นครับ งวดนี้อาจารย์มิตรแท้นะครับให้ เด่นมากคือ9นะครับ จะมาตัวเดิมอีกหรือเปล่านะครับ96เนี่ย แอดมีลางสังหรณ์ไงกับรูปแปลกๆนะครับ แต่แอดเลือก5แล้วกันนะครับเลือก5 58 56ครับ แค่นี้2ชุด58 56เอา96อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวจะเกิดเข้ามาจริงๆนะครับ ประมาณนี้96 58แล้วก็56ตามนี้ครับ3ก็สวยนะ FC นะครับ38 36แต่แอดชอบ5อย่างเดียวนะครับ56 58ตามนี้โดยเฉพาะ85 58นะครับ เอามาดูหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญให้2 7อ้าวยังไม่ได้ เอาของเก่าก่อนหลวงปู่บุญนะครับ1กับ3เข้า1นะครับ เข้า1จะไม่มี1661นะครับเข้า1อยู่4กับ9เข้า9ครับ เข้า9เข้า1 9เข้า1นะครับเข้าตัวเด่น ส่วนอาจารย์เพชรอารันก็เข้า9นะครับ9แต่ก็ ไม่มี6นะครับเข้า9อย่างเดียว อันนี้ผิดนะครับ2ไม่มี ตามนี้นะครับนี่ตามนี้ อาจารย์มิแท้แม่นจริง วันนี้อาจารย์มิแท้ให้9นะครับ นั่นแหละก็อย่างที่บอกไป ส่วนหลวงปู่บุญให้2กับ8นะครับ2กับ7อ้าวชอบทั้ง2ทั้ง7เลย FC นะครับ ก็2 7นะครับ2 8 2 0เอาหมดเลยเอา อันนี้0กับ8ชอบ0แล้วก็ชอบ8ชอบหมดเลยเช่นกัน นะครับ8 8 5ครับชอบ8 6ตามนี้อาจารย์เพชรอรัญให้5นะครับแล้วก็7 7สวยอยู่ครับ70ครับ ตามนี้5กับ8 5 5 FC ต่อนะครับ น้าเสือจัดให้มาดูน้าเสือก่อน จัดให้ถูกไหม น้าเสือจัดให้5กับ8หลุดนะครับหลุด6กับ9เข้าทั้ง6ทั้ง9เลยบัวทองนะครับอาจารย์บัวทอง เข้าทั้ง6ทั้ง9เลยนะครับจะเข้าตัวเด่นนะครับชุดมาชุดจัดชุดมาไม่มี นะครับ เข้าตัวเด่นไป ส่วนอาจารย์ธนากร5กับ0ไม่มาทั้ง5ทั้ง0นะครับ เอาของใหม่ครับ น้าเสือจัดให้6กับ3แอดหมาย6แต่3แอดก็ รู้สึก ยังไงไม่รู้นะน่าจะมาหรือเปล่าแต่ก็แอดชอบ6นะครับ4กับ2นะครับบัวทองแอดเอา2นะครับ2552นี่คือตัวเต็งเลย นะครับ ส่วน6ก็จะเป็น68นะครับ67ตามนี้ ถ้า3ก็จะมีชุดเดียว3 5โอ้2ชุดครับ32 35ตามนี้ ส่วนอาจารย์ธนากร6กับ3แอดก็มองว่า6ครับ ตามนี้ ต่อครับอาจารย์สาวเมืองเพชรนะครับสาวเมืองเพชร4 6 8 1 2 7สาวเมืองเพชรงวดที่แล้ว6 6 9เอ้ย6 9 6 6 9 6 6 9 6 6 1นะครับ มา9ตัวเดียว FC นะครับมา9ตัวเดียว มา9ตัวเดียวเนี่ยออก มา9ตัวเดียว นะครับ นั้นหลุดมาดูของใหม่ สาวเมืองเพชร4 6 8 1 2 7เคยแม่นอยู่นะครับจับชุดกันเองอยู่แหละ6ตัวนะครับเดี๋ยวนี้6ตัวยังไม่แม่นนะเข้าแค่ตัวเดียว นะครับ มาดูความชอบแอดชอบ6ชอบ8ชอบ2ชอบ7 4ตัวเลยนะครับ จับกันเองได้ก็2 6 2 7นะครับ28ตามนี้ ต่อนะครับเลขสรุปนาทีสุดท้าย นะครับเลขสรุปนาทีสุดท้ายงวดก่อนเข้าไหมเลย มาดูก่อนเข้าไหม นะครับ6 9 6อ่ะ1เข้าอยู่แต่ไม่มี6 FC เนี่ย เดือน8กับ1เข้า1อยู่นะครับ เข้า1อยู่ แต่ไม่มี6 1 FC ครับ นี่ ตามนี้ ของใหม่ครับ9กับ5 แอดก็มองว่า5แหละ นะครับ แล้วก็มองว่าล่างด้วยนะครับ57 56 52 50ชอบหมดเลยเกี่ยวกับ5ตรงนี้ก็59ด้วยนี่ครับ ชอบหมดเลยเกี่ยวกับ5 FC ส่วนตัวอื่นก็ ปล่อยไว้งั้น นะครับปล่อยไว้งั้นเลย FC ชอบจัดนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับงวดนี้ออกวันเสาร์นะครับ เลขกำลังวันก็จะมีจันทร์ถึงศุกร์นะครับดังนั้นก็ไม่รู้จะ บอก FC ว่าไง ที่ใกล้เคียงสุดก็คือวันจันทร์ที่3นี่แหละตัวเลข4กับ9 FC นะครับ เนี่ยใกล้เคียงสุดแล้วออกวันที่3วันจันทร์เนี่ย ก็วันเสาร์ไงครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ ที่3นะแอดก็ไม่รีวิวนะครับเพราะว่า ห่างไกลเกินไป นะครับ ให้ FC แคปเลยดีกว่า อาจจะได้ไม่เสียเวลา FC นะครับสิ้นสุดการรีวิว3 2 1ด้านหน้าครับ ฐานเศรษฐีฉบับสุดท้ายท้ายสุด ในวันนี้ครับในการรีวิวไว้ตรวจของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค เรียบร้อยนะครับ FC แคปกันเรียบร้อยก็สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้รอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม